แค้นฝังหุ่น รถถัง นักชกขวัญใจชาวไทย เผยชื่อหนึ่งนักชกที่ต้องเจอก่อนแขวนนวม กลายเป็นประเด็นเดือดในวงการหมัด มวยทันทีเมื่อรถถังจิตเมืองนนท์ยอดนักชกชาวไทย อดีตแชมป์โลก วันมวยไทย รุ่นฟลายเวท ได้ส่งข้อความถึงเทนชินนาสุกาวะนักชกชาวญี่ปุ่น โดยนักมวยชาวไทยวัย 28 ปีออกมาโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ฝากข้อความถึงอดีตคู่ปรับเก่าว่า สุดท้ายของการต่อสู้ในชีวิตขอแค่ได้สู้กับคุณอีกครั้งไม่ว่าจะกติกาไหนจัดมาได้เลย หากไม่ได้เจอคุณฉันจะสู้จนกว่าได้เจอกับคุณอีกครั้งและครั้งนั้น คงเป็นครั้งสุดท้ายของฉันที่ฉันจะล้างแค้นคุณ รถถังโพสต์ข้อความ แน่นอนงานนี้ได้รับความสนใจจากแฟนมวย เป็นจำนวนมากสำหรับเกมการชกของทั้งคู่ไฟต์แรกนั้น เกิดขึ้นในศึกไรส์ 125 ที่กรุงโตเกียว เมื่อปี 2018 โดยการชกครั้งนั้น ต้องบอกว่านักชกชาวไทยเป็นฝ่ายเดินหน้าลุยได้ดีทีเดียว แต่หลังจบ 5 ยกกรรมการรวมคะแนนแล้ว ให้รถถังเป็นฝ่ายชนะ 48 ถึง 47 ขณะที่อีก 2 ราย ให้เสมอกัน ชนะ 1 เสียงเสมอ 2 เสียง ซึ่งตามกฎของไรส์จะให้นับจากเสียงคะแนนข้างมากเป็นหลักทำให้ต้องมีการชกยกพิเศษเกิดขึ้น ยก 6 ก่อนที่จะเป็นทางด้านเทนชินนาสุกาวะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ 10-9 ทั้ง 3 เสียงทำให้เจ้าตัวป้องกันแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งไรส์รุ่นเฟเธอร์เวทแต่ก็สร้างความคาใจให้กับรถถังจิตเมืองนนท์มาจนถึงทุกวันนี้สำหรับปัจจุบันเทนชินนาสุกาวะกำปั้นญี่ปุ่น วัย 27 ปีผันตัวไปชกในรูปแบบมวยสากล มีสถิติชนะรวด 7 ไฟต์โดยเป็นถึงรองอันดับหนึ่งของสภามวยโลก WBC ในรุ่นแบนตัมเวทและกำลังมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์โลกในอนาคต